เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Yulgang Thai นะครับผม patch ใหม่อัปเกรดล่าสุดกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใน S ที่ สิบสอง เปิดวันศุกร์ที่ สิบ ธันวาคมนี้ในช่วงเวลา หกโมงเย็นนะครับผมสมัคร ไอ ดี แจก หนึ่งร้อย point กับกิจกรรมเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่พร้อมลุ้นรับบัตรทรูมันนี่สามร้อย บาทเลยครับคุณผู้ชมฮะเพียงทักแอด Yulgang Thai นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเข้ามารีวิวเกมโยกังนะผมเกมที่มีเรื่องราวมากมายนะผมในอดีตปัจจุบันนะครับเกมมือถือเก็บเวลที่มีเอกลักษณ์คลาสสิกนะครับตัวละครเล็กน่ารักแล้วก็มีหลากหลายอาชีพให้เราเลือกเล่นนะครับในเซิร์ฟ Yulgang Thai เนี่ยมีอาชีพทั้งหมดให้เราเลือกเล่นเนี่ยทั้งหมด เก้า อาชีพครับผมรวมถึงอาชีพอัปเกรดใหม่ล่าสุดก็คืออาชีพนักพิณนั่นเองทุกคนฮะอาชีพนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่น่าจับตามองสุดๆเลยนะครับเพราะว่าเขาจะมีเอกลักษณ์โดยการถือพิณครับตัวนี้ต้องมีคลาสสี่เลเวลแปดสิบนะทุกคนถึงจะสามารถสร้างเขาได้นะทุกคนมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายครับมีสายธรรมะกับอาธรรมนะครับผมเคลื่อนไหวรอบตัวนะฮะตัวนี้น่าจะเป็นคู่กายเป็นอาวุธนะครับตัวใหม่ล่าสุดซึ่งผมมองว่าอาวุธตัวนี้เว้ยมันเป็นอาวุธโคตรล้ำอ่ะคือมัน มันลอยแล้วก็มัน control ด้วยน่าจะการสั่งจิตอะไรสักอย่างนะครับปะส่วนอาชีพอื่นๆก็จะเป็นอาชีพทั่วไปนะครับซึ่งโยกังนี่เป็นเกมที่มีอาชีพให้เราเลือกเล่นโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนหนึ่งเลยก็จะมีนักดาบครับนี่มีมือกระบี่นะฮะมือทวนนะครับมือธนูในมือหมอนะครับหรือว่าจะเป็น assassin นักฆ่าแล้วก็จะเป็นนักสาบครับนี่จะใช้พู่กันในการต่อสู้ฟาดฟันศัตรูแล้วก็จะมีอาชีพที่ล่ำลืออัปเกรดมาใหม่จะมีนักมวยนะครับมีเพศชายแล้วก็เพศหญิงนักมวยจริงๆแล้วเป็นอาชีพที่อัปเกรดใหม่แต่ว่าใหม่ที่สุดก็จะเป็นนักพิณนี่แหละที่เป็นอาชีพใหม่ล่าสุดแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปรีวิวใน Yulgang Thai เนี่ยด้วยอาชีพที่ผมไม่ค่อยเลือกเล่นนะมือธนูนั่นเองนะครับผมด้วยตัวละครนะฮะที่ทางระบบตั้งให้นะครับขอเลือกเล่นเป็นตัวเพศผู้หญิงละกันนะครับนะเก่งยูกะนี่คือชื่อตัวละครที่ระบบตั้งให้ครับปะเดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวในเกมเลยละกันตัวนี้เป็นแผนใหม่อัปเกรดล่าสุดเลยครับทุกคนนะจะมีแผนที่เป็นแผนที่หิมะนะครับต้อนรับหน้าหนาวแล้วก็จะมีของแจกนะครับที่มากขึ้นแล้วก็มีหลายๆระบบที่อัปเกรดมา support ให้เพื่อนๆเนี่ยสายโยกังเนี่ยได้เล่นกันนะครับไปหาทุกคนครับรับของฟรีครั้งแรกในมาแล้ว quest แรกนะครับได้รับเป็นชุดแฟชั่นหรือว่ารูปลักษณ์ผ้าคลุมนะครับตัวนี้สวมใส่ฟรีได้เลยนะฮะเพศผู้หญิงที่เราเลือกเล่นเนี่ยโหเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับนี่คือปลดล็อก skill ฮะ quest แรก quest สองเนี่ยปลดล็อก skill ได้ไวมากโอ้โห รูปลักษณ์อย่างสวยครับ ตัวนี้เขาจะบวก บี พี มาที่ หกร้อย นะครับ status พื้นฐานจะมีเลือดลม หนึ่งพันห้าร้อย พลังภายใน สองร้อยสี่สิบ สวมใส่ได้เลย บี พี เพิ่มขึ้นมา หกร้อย ครับโอ้นี่ไง โอ้โห รถเครื่องไม้นะฮะ รถคู่ใจผมมาอีกแล้วนะครับ Yulgang Thai เขาก็จัดให้ครับ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เวลาเก็บเวล ค่า monster บอสโตเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ทุกคนฮะ กดครอบคลุมได้เลยตัวนี้ สามารถขี่ได้เลยนะ quest แรก quest สองก็ขี่ได้แล้วนะครับนี่ตัวนี้ในมือธนูนี่เป็นอาชีพที่ผมไม่ค่อยเลือกเล่นนะ ก็เป็นอาชีพโจมตีระยะไกลนะครับ ส่วนของแจกอย่างอื่นครับทุกคนจะมีพวกอาวุธ flare ครับนี่อาวุธหุ้ม ขึ้นมาหรือยังเอ่ย เมื่อกี้ผมกดไปแล้วนะ อ่า นี่ไง เรียกเป็นอาวุธธรรมดานะครับ เราใส่ได้เลยนะ จะมีสีฟ้าอย่างสวยเลยนะครับ เอกลักษณ์ของเกมโยกังก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน ดูน่ารักนะครับ เหมือนจะไม่โหดนะ แต่โอ้โห skill แต่ละทีนี่เวลาปั้นตัวโหดนี่ก็สะใจเหมือนกันนะครับ ไป พารถเครื่องไม้ไปเก็บเวลกันครับแม่โอ้โหไอรถเครื่องไม้นี่ผมชอบเลย เข้ามารีวิวเกมโยกังทีไรเนี่ย ชอบขี่รถเครื่องไม้จังเลยอ่ะ มันพาให้เราเก็บเวลโคตรไวอ่ะ ความเร็วในการเคลื่อนที่นี่พันสองร้อยแน่นี่ quest ไวมาก โอเคครับ ส่วนของแจกอย่างอื่นพื้นฐานนะทุกคนมันจะมีพวกหยกซีคูณใช้สำหรับคูณ อี เอ็กซ์ พี มีพวกยาไลระดับเบื้องลึกนะฮะแจกมา ห้าสิบ ชิ้นนะครับผมแล้วก็มีเหล็กหินเนื้อในนอกโลกนะครับหรือว่าจะเป็นพวกของอัปเกรดอย่างอื่นเนาะของอัปเกรดสัตว์เลี้ยงหรือว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงเกี่ยวกับ ราเห็ดสามชั้น แล้วก็จะเป็นพวกเศษสุดยอดอาวุธเทพนะครับตัวนี้แจกมา สองร้อย เลยนะหูเยอะมากเลยนะครับเขามี gift code จัดแจกฟรีให้ด้วยนะฮะ Yulgang Thai เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่าง description แล้วกัน สามารถเอาไปใส่ได้เลยส่วนกิจกรรมแชร์จะมีกิจกรรมแชร์กดแชร์กดกดไลค์กดแชร์รับฟรีหนึ่งร้อย point อันที่สองคือสามารถลุ้นรับบัตรทรูมันนี่สามรางวัลมีสิทธิ์ลุ้นรับกิจกรรมรางวัลสามร้อย point อีกสิบรางวัลนั่นเองนะครับมา quest ต่อไปครับอยู่ที่ เอ็น พี ซี ฮารินนะฮะตัวนี้เขาบอกว่าเจ้าไปก่อนล่ะข้ามีธุระนิดหน่อยนะครับเจ้าแมวบ้ากลับมาแก้แค้นข้า อันนี้เป็น quest เนี่ยเนื้อเรื่องที่เราต้องเสพสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมโยกังนะครับปึ้งนี่โอ้โห โจมตีครั้งแรกโดนไป บี พี เนี่ยค่าพลังลบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ฮะเมื่อกี้วิธนูนี้เด้งมาจาก quest อ่ะ โหใส่ได้เลยนะครับทุกคน กิจกรรมรายละเอียดอย่างอื่นในเกม Yulgang Thai เนี่ยจะมีเอ่อเกี่ยวกับกิจกรรมโบนัสเติมเงินนะครับก็จะมีบัตรเลือดเดือดบัตรเดือนได้รับเป็นเอ่อพวกตำลึงนะฮะเป็นทองแท่งได้รับเป็นเติมเงินสะสมของแรกซะส่วนใหญ่นะครับเติมเงินสะสมสองได้รับของแรกนะฮะในในในตัวนี้นะครับตุ๊กตาคริสต์มาสนะฮะของแรก rare นะครับแล้วก็จะเป็นโปรโมชั่นเติมเงินทุกวันนะครับตัวนี้มีสูงสุดเลยนะเติมสูงสุดเนี่ยจะได้รับเป็นของ rare เป็นพวกหยกม่วงของแลกพรีเมียมนาฬิกาทราย หรือว่าจะเป็นตุ๊กตาคริสต์มาสนะครับจำนวน หนึ่ง ชิ้นนะฮะ มี super bonus เติมด้วยโอ้โห ตัวนี้เติมคูณ สิบ สามหมื่นตำลึง ได้รับอย่างเยอะเลยนะครับครับ หรือว่าเป็นโบนัสกิจกรรมนะฮะ รับของ login สามสิบ วัน รางวัลออนไลน์ยืน สิบ นาทีจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที หกสิบ นาที ได้รับน่องไก่จำนวน สามสิบ อี เอ็น ฟรีได้รับ สาม ช่วงเวลา แปดโมงเที่ยง หกโมงเย็นนะครับ จะได้รับเป็นน่องไก่ใช้สำหรับดง dungeon ต่างๆ แล้วก็มีบัตรตำลึงด้วย มีอันดับเทพที่แท้ true นะ สายเติมเงินนะฮะ อันดับเทพนักช้อปปิ้ง สายช้อปปิ้งนะครับ มีสล็อตตัวนี้ก็จะสุ่มได้รับไอเทมในเกมนะครับ ใช้จ่ายสะสม ได้รับเป็นพวก ทองแท่งนะครับ level up รับไปเลยนะ ใครที่สายเก็บเวลนะครับ จะได้รับของสัมมนาคุณเนี่ย เป็นพวกของแบบรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นของอัปเกรดตัวละคร แล้วก็แข่งกันทั้งเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Arena พี วี พี นะครับ สถานฝึกฝน บังคับตลาดการค้าทศกัณฐ์ล่มก็จะมีให้เราร่วมสนุกแข่งขันกันนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น login เจ็ด วันนะฮะ ตัวนี้ได้รับเป็นหยกซีคูณหีบ หินเนื้อในฟ้ามืดอัปเกรดตัวละครสูงสุด เจ็ด วัน ได้รับเป็นถ้วยโยกังกับตาเกียรติยศนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าใครที่เป็นสาย login รับกิจกรรมเนี่ยจะได้รับของเยอะมาก dungeon คูณ สอง ก็มีด้วย drop double ทันษานะครับ เป็นไอเทม แลกพิเศษนะครับ มีโคน มีน้ำแร่นะฮะ แลกท้าไม่ตายก็มีด้วยนี่ เกมโยกังมีนะ แลกท้าไม่ตายนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกแลกจุติเทพครับ นี่ไง ไอตัวตุ๊กตาคริสต์มาสเนี่ยอยู่ในโปรโมชั่นเติมเงินที่ผมให้ดูข้างต้นนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นพวกอาวุธต่างๆนะอาวุธเทพครับ มีตัวอัปเกรดใหม่ด้วยนะฮะในเวอร์ชันนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นแลกเปลี่ยนไอเทมนะฮะ ซึ่งไอ้กล่องที่แจกเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมได้นะ หีบเนี่ยในฟ้ามืดที่ login นะทุกคนสังเกตนะ ก็จะเอามาแลกของได้นะครับ เป็นของอัปเกรดตัวนั่นแหละ ข้างล่างก็จะเป็นแลกเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ ทุกคนแลกสร้อยเทพระดับเอ่อเลเวล เก้าสิบแปด นะครับ อันนี้เป็นแลกของ drop นะฮะ ไอเทม drop พรรษานะครับ แลกไอเทม rare นะครับ ก็จะเป็นถ้วยยูกังและโอ้โหนี่ไง อันนี้คืออะไรอ่ะ รูปลักษณ์นะครับ ฟันเหล็กครึ่งเซียน <laughs> โอ้โห ของ rare ถ้วยโยกังแลกของ rare ได้นะครับ หรือว่าแลกรับเป็นพาหะ พาหะตัวนี้อัปเกรดใหม่เหรอโอ้ยอย่างเท่เลยอ่ะ พาหะใหม่มาครับทุกคนดู นี่ไอตัวนี้ล่าสุดที่ผมรีวิวไปฮะ จะเป็นหมีหมีคึกนักสู้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่เว้ยยังไม่มีชื่อเลยอ่ะ อันนี้เป็นระฆังแฮะ อัปเกรดมาใหม่ฮะ โอ้โห อย่างเฟี้ยวกับเจียวแมวนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นรองเท้าอุปกรณ์แลกของอัปเกรดอุปกรณ์นะครับ หรือว่าเศษอาวุธเทพนะฮะ แลกไปสะสมใช้งานได้ แลกสัตว์เลี้ยงโอ้ยตัวนี้ตัวใหม่เหรอ ขนหญ้าพลังวิญญาณครับ เมื่อแดนสามารถเกิดเปลี่ยนแปลงนะฮะ ตัวนี้เขาบอกว่า ตัวอัปเกรดใหม่สามารถอัญเชิญได้จากโซโลกอะไรเนี่ย โลกเซียนนะครับ พิชิตมารได้เลย ปีศาจหญ้านะฮะ โอ้โห เหมือนอ่านจะเข้าใจนะ จริงไม่เข้าใจ ตัวนี้จะเป็นจิตปีศาจหญ้าอ๋อเป็นจิ๊กซอว์นะเอามาต่อได้รับเป็นตัวตัวของสัตว์เลี้ยงปีศาจนะครับแป้งโฉมพาหะนี่ไงตัวนี้ใหม่หรอเป็นรูปขนนกนะตัวใหม่แน่ๆเลยนี่แป้งโฉมเป็นเรือมังกรได้นะครับแล้วก็จะเป็นพวกแลกรับแหวนนะฮะแลกรับชุดแฟชั่นมีหรอ วินี่ไงหยกม่วงเอามาแลกชุดแฟชั่นแรๆได้ครับทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าในกิจกรรมแรกเนี่ยโบนัสเนี่ยเรายังแลกของเป็นพวกชุดได้แลกโปรไฟล์นะครับแลก skin เจ็ดนะฮะก็มีให้เราร่วมสนุกนะครับแล้วก็แลกเสียตำลึงทองแท่งแล้วก็แลกเป็นอาวุธลับครับอาวุธลับเนี่ยเป็นไอเทมเอ่อเป็นฟังก์ชันอัปเกรดใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับนี่คือรายละเอียดคร่าวๆในเกม Yulgang Thai กับการเปิด S ใหม่นะฮะ S ที่ สิบสอง ครับทุกคนเปิดวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะครับโอ้โหดูหนาวเลยกันเลยทีเดียวนะฮะกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใน Yulgang Thai นะครับ ส่วนช็อปช้อปปิ้งตัวนี้แหละคือไฮไลท์หนึ่งอย่างที่ผมเนี่ยอยากจะนำเสนอแล้วก็ผมยังชอบเลยนะครับแต่ว่าครั้งเนี้ย ผมมีตำลึงช้อปปิ้งไหมโอ้โหต้องใส่โค้ดอ่ะจริงๆตำลึงเขาแจกนะทุกคนแจกเยอะมากเราต้องไปร่วมสนุกกิจกรรมนะฮะไม่ว่าจะเป็นแชร์ หรือว่าเป็นพวกโค้ดกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเราจะได้รับตำลึงมาช้อปปิ้งนะครับร้านค้าเนี่ยผมเชื่อว่ามีของขายเนี่ยที่ถูกใจผมนะหลากหลายอย่างเช่น หลักๆคือรูปลักษณ์ครับทุกคนนี่ไงผมจะโฟกัสเรื่องนี้เลยนะครับนี่รูปลักษณ์ที่เขาปล่อยเนี่ยในรอบนี้มีห้าตัวครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดกระบี่นี่ไงโหสวยนะ ชุดกระบี่แล้วก็เป็น แนวแนวญี่ปุ่นครับชุดอะไรเนี่ย high school นะฮะโอ้โหโคตรเซ็กซี่นี่เป็นชุดพญามังกร อันนี้เป็นชุดเจ้าหญิง แล้วก็อันนี้เป็นชุดหลิวเจิ้นนะครับหลิวเจิ้นเนี่ยออกแนวแบบว่า assassin หน่อยนะครับนักฆ่าแบบปิดตาสู้อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนแล้วก็เป็นพวกของตกแต่งสวนอื่นๆนะฮะเกี่ยวกับของอัปเกรดตัวละครนะซะส่วนใหญ่ในร้านค้านะครับมีสี่ choice ให้เราเลือกซื้อมีตำลึงไม่ล็อกแล้วก็เป็นพวกทองแท่งแล้วก็เป็นพวกเเหรียญมังกรนะครับที่ให้เราเลือกแลกก็จะเป็นของ rare เนี่ย ตามลำดับความยากของไอเทมนะครับเช่นทองแท่งก็จะมีเยอะที่สุดละทองแท่งนะครับแต่ก็หายากนะเนี่ยชุดแปรแลแลชุดแบบเท่ๆเนี่ยชุดนี้ชุดนี้โคตรเท่เลย ชุดทีมโปรตุเกสนะครับ <laughs> อันนี้ชุดโจรสลัดนะฮะเดี๋ยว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  มีหมดเลย มาทุกแนวเลยเนี่ยอันนี้ชุดไก่นะฮะ <laughs> ชุดหมีแพนด้านะครับอันนี้เป็นชุดกีฬานะฮะส่วนใหญ่นะชุดกีฬาจะเยอะครับโอ้นี่เป็นอะไรเนี่ยชุดแมลงแมลงสาบ <laughs> แมลงแบลก็มีด้วยทุกคนดูนี่แหละคือเสน่ห์ของทองแท่งคือมันหายากแล้วก็ของแรกเนี่ยจะมีทุกสไตล์ในรูปลักษณ์นะครับอย่างอื่นก็มีนะของที่มันแรๆอัปเกรดตัวละครเป็นโปรไฟล์ช่องแชทอะไรเงี้ยก็มีให้เราเลือกแลกนะครับนี่คือเขาเรียกว่าเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งในเกมโยกังนั่นเองนะครับของขายในร้านค้าค่อนข้างเยอะนะครับเป็นแบบ shop ใหญ่ๆเลยแหละให้เราหาของมาซื้อเอามาอัปเกรดตัวละครใส่ได้ได้เลยนะครับนี่คือรายละเอียดคร่าวๆหรือว่าทั้งหมดในเกมโยกังกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปจัดได้เลยนะกับเกมโยกังคอโยกังห้ามพลาดสำหรับเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ใน Yulgang Thai นะฮะส่วนคลิปวิดีโอรีวิวก็ประมาณนี้ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวเกมจากผมด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ